กลับมากันต่อในช่วงนี้กับเม้าส์มันส์คันปากนะคะยังอยู่กับฝนต่อคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้ต้องส่งกำลังใจรัวๆเลยนะคะให้กับศิลปินนักแสดงท่านนี้คุณเป๊กผลิตโชคเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านตัวเองนี่แหละคุณผู้ชมค่ะถึงขั้นเจ็บตัวเลยนะนิ้วนางมือซ้ายเย็บ5 เข็มอุ้ยตกใจมากเลยคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ซึ่งคุณเป๊กนั้นนะคะต้องเจ็บตัวจนได้แล้วก็ได้แผลมาอีกนะคะสำหรับหนุ่มเป๊กค่ะเขาบอกว่าร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านเนี่ยพันแผลไว้อยู่นะ ร้องคาราโอเกะที่บ้านดันพลาดล้มหงายหลังจนนิ้วนางมือซ้ายโดนแก้วเฉือนเข้าไปนะคะถึงชั้นไขมันงานนี้ค่ะหนุ่มเป๊กเนี่ยก็มีการโชว์บาดแผลนะพร้อมเล่าเหตุการณ์คุณผู้ชมเป็นยังไงมายังไงล่ะคุณเป๊กค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปค่ะ
เกิดอุบัติเหตุครับผม คือพอดีผมก็ ร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านนะครับ สนุกมากครับก็เต้นเต้นไปด้วยนะครับ พอดีจังหวะไม่ค่อยดีนะครับ ลื่นล้มนะครับ แล้วก็หลังก็เลยล้มไปโดน เทียนนะครับ ที่เป็นแก้วอะนะครับ ที่เป็นอยู่ในเซรามิกนะครับ เราก็โดนอุบัติเหตุก็เขาก็เลยแบบเฉือน ไปนะครับ ก็ลึกประมาณ 5 มิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ก็คือตอนแรกก็คือผมไม่อยากจะมีแต่เรื่อง อุบัติเหตุ เจ็บขาเจ็บตัวเจ็บหลังซี่โครงหักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะมีเรื่องดีๆอย่างอื่นบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันเป็นอะไรนะครับ ก็ โชคดีที่เป็นนิ้วนางนะผมเป็นนิ้วกลาง
ขยี้เองนะขยี้เองนะ ตอนนี้พี่เป๊กกังวลเกี่ยวกับแผลหรืออะไรแบบ
ตอนนี้บาดแผลคือผมเหมือนแบบว่าผม มีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ย นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ใช่นักรบเราเป็นนักร้อง ดังนั้นบาดแผลเราจะทั้งตัวไม่ได้นะครับ
เอ็นดูสิไปล้มนะคะแล้วก็โดนแก้วเซรามิกเนี่ยที่เป็นแก้วเทียนน่ะเนาะนะคะเข้าไปถึง5 มิลนะคะคุณเขาบอกจริงๆก็อยากจะมีเรื่องราวดีๆแบบเดี๋ยวล้มบ้างเดี๋ยวหลังเคล็ดอะไรอย่างนี้บ้างนะคะเพิ่มเติมด้วยนะคะเขาบอกว่าจริงๆยอมรับมากเลยนะว่าเป็นอุปสรรคอยู่ไม่น้อยสำหรับแผลนี้นะคะแล้วก็วันที่5นี้เขาจะมีงาน fansign นะคะ fansign อัลบั้มใหม่ด้วยนะคะต้องเซ็นลายเซ็นตอนนี้ก็ฝึกเขียนด้วยข้างขวาไว้แต่ก็ยังไม่ถนัดดีถ้าใครนะคะได้ไปก็ถือว่าเป็นลายเซ็นแบบว่า rare item อยู่ก็ไม่อยากให้เจ็บปวดไหมล่ะ rare item อยู่เขาบอกงี้หวังว่าจะกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มที่นะคะส่งกำลังใจด้วยนะคุณเป๊กหายไวๆเนาะอุ้ยวันที่5นี่ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคุณสัปดาห์หน้าแล้วนะคะคุณเป๊กหายไวๆนะคะแฟนๆส่งกำลังใจกันแบบรัวๆให้เลยค่ะ โอ้เอ็นดูจริงนะเป็นช่วงฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์นะ คุณผู้ชมมาต่อกันเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะมันมีการพาดหัวข่าวเพจดังนะคะอย่างเจ๊มอย108นี่แหละเขาได้ออกมาเผยเรื่องข่าวซุบซิบดาราว่าด้วยเรื่องของสามีนางร้ายสามีนางร้ายนะจ๊ะที่ไม่กล้าหย่าแต่กลับไปควงสาวสวยคนใหม่ที่ญี่ปุ่นแบบสวีทหวานมากไม่เกรงใจลูกเมียโดยข้อความทั้งหมดนี้ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่า อีกหนึ่งไปเพลแวดที่เจแปนเห็นชายหญิงคู่หนึ่งเอ๊ะผู้ก็น่าคุ้นๆนะญี่ปุ่นหวานมากอ๋อคนที่ไปไม่กล้าหย่าเมียนางร้ายนะแต่หน้าไม่อายไปควงสาวคนใหม่สูงขาววัยละอ่อนในวงเล็บคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปดูใบไม้ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีอย่างสบายใจสวีทหวานทั่วญี่ปุ่นอารมณ์ไม่เกรงใจลูกเมียอีกแล้วเกิดมาเป็นผู้ชายทั้งทีถ้าหยุดความเจ้าชู้ความงี่มากๆไม่ได้แบบนี้ก็น่าจะปล่อยเมียไปโบยบินใช้ชีวิตบ้างถ้าเป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็แค่เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยควงใครต่อใครไปเย้ยฟ้าท้าประชาชีนะพ่อนะแฮชแท็กอีพิมเมียทนายเจมส์ แฮชแท็กประจำของเขานะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องมาทำการบ้านมาตามลุ้นกันแล้วก็มาดูกันเอ๊ะใครนะใครกันนะคะงานนี้ก็ทำเอาบรรดาค่ะเผือกก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความใส่ใจกันเพียบก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเมียนางร้ายคนนี้คือใครใช่คนที่คิดหรือไม่บ้างก็รอให้หัวหน้าห้องมาเฉลยนะคะก็อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ระบุตัวตนเลยชัดเจนนะคุณนะไม่ใช่เขาฟ้องนะคะคุณค่ะก็รอหัวหน้าห้องมาเฉลยแล้วกันรอกันต่อไปก่อนนะคะก็ยังคงมีเรื่องแบบนี้เนาะก็ จะว่าสีสันไหมก็มันก็น่าตามลุ้นอยู่อะไรอย่างงี้เนาะแต่ภาษาขาเผือกดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะคุณไปเฉลยนิดนึงนะคะ นะคุณผู้ชมก็เป็นประเด็นนะคะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะข่าวเมาส์ข่าวแซ่บๆนี่ไม่พลาดเลยนะคะเมาส์มันคันปากคุณผู้ชมช่วงนี้พักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ